สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์อะไรก็ตามนะครับที่ต้องการจะให้มีคนคอมเมนต์นะครับหรือว่าคอมเมนต์รีวิวนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ละ ชื่อจริงนะครับนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อาจยังไม่เคยเติมเงินนะครับหรือว่ายังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้เลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนนะครับ ในเมนูเติมเงินจะมีหลากหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้ก็สามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาจะเป็นอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับผู้ชมก็ถ้าเลือกช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเจอคอมเมนต์ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้นะครับก็จะมีแบบ สุ่มอีโมจินะครับให้กับคนนั้นๆนะครับ ขออภัยนะไม่ใช่สุ่มอีโมจินะครับสุ่มให้กับคนนั้นๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบกำหนดเองนะครับจะมีของ ทั้งของคนไทยทั้งของต่างชาติเลยนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกตรงนี้นะครับกำหนดเองทั่วโลกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะแนะนำให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนี้กลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ เราก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์เข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ครับของโพสด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่5นะครับถึง 5,000 นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะมาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยกันก่อนเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นปริมาณตรงนี้ขึ้นที่5นะครับเพราะว่าผมใส่ไปที่5บรรทัดตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่ไปได้เลยนะครับว่าจะใส่คอมเมนต์เป็นอะไรนะไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นะครับ แล้วพอใส่คอมเมนต์เรียบร้อยกดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบจะรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็ลองคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าลิงก์โพสของคุณผู้ชมไม่ถูกต้องยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น วันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่จะกลับไปดูคอมเมนต์นะครับใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่จะเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับ หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อมินถึง2ช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ แล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆนะครับให้ คนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้มาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับคืนเงินนะครับของออเดอร์นะที่เรายกเลิกมานะครับ โดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตเราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีออเดอร์นะครับที่ยกเลิกนะครับให้เราดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์ที่เราใส่เข้ามานะครับผมจะลองกด refresh นะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นคำว่า555นะครับก็ขึ้นมาที่5คนครบแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับก็ไม่ต้องรอกันเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับบริการนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ